ตอนนี้เสียงดังมากนะครับ นี่เปิดขึ้นได้นะครับแต่ปิดไม่ลงนะครับ อันนี้เปิดขึ้นนะครับ หกนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนโช้คฝาท้ายทดแทนของเดิมนะครับ อันนี้โช้คใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ เป็นโช้คตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายนะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้เป็นโช้คเดิมที่เราถอดออกนะครับ รีโมทเดิมเปิดได้ปกตินะครับ ปิดได้ปกตินะครับ test อีกรอบนึง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วระบบเดิมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เปิดปิดที่รีโมทเดิมได้ปกตินะครับ เสียงโช้คก็จะนิ่มขึ้นนะครับ ปิดด้วยรีโมทเดิมได้ปกตินะครับ